สวัสดีจ้าพอสาวขอนแก่นอีกแล้วจ้ามากิน ข้าวกันนะคะ มีน้ำพริกกะปิ แบบง่ายๆเนาะจ้ะที่แบบว่ามีหยังอยู่ในตู้เย็นก็เอามาเฮ็ดดัดแปลงเอาเนาะ ปกติมันสิมีอั่นบักบักแข้งกันบ่แต่ว่าสาวขอนแก่นบ่มีแล้วก็ที่จริงก็บ่กินอั่นบักแข้งพร้อม บักแข้งคือว่า ภาษากลางเขาเอิ้นว่ามะเขือพวงนะคะ ก็เลยใส่อั่นโรยโรยใบบักกูดใส่เอาเนาะค่ะเอาแบบง่ายๆเนาะแล้วก็มีไข่เจียวใส่ไปอั่นผักขาอะ มาจ้ะมากินกัน เป็นกับข้าวมื้อแรกนะคะของมื้อนี้ ลองซิมเบิ่งบ่ ว่ามันสิแซ่บปานใด บ่ได้กินน้ำพริกกะปิโดนแล้ว อืม ช่วงนี้เน้นไข่เนาะจ้ะ ไข่เจียวไข่ต้มไข่หยัง อืม อืม ได้อยู่ได้อยู่ กินได้อยู่ อุ๊ยตาย อืม บักเขือ แซ่บ อืม อืม ช่วงนี้กักตัวเฮากะเฮ็ดแนวกินกินเองวนไปเนาะ หืม เอาทิชชู่แป๊บนึงจ้ะ ตอนนี้แจก ตอนนี้แจกปลาแดกเด้อ แจกน้ำปลาแดก ผู้ใดที่อยู่ในป่าตองน่ะ มาเอาได้เลยจ้ะ ซอยๆกัน เอาไว้ถ้าเฮ็ดแนวกินนะ อืม เปิดพัดลมทางเหรอ เมื่อคืนอากาศมันเป็นเย็นๆนิดนึงเนาะ ปกติมันร้อนมาหลายมื้อแล้ว ฝนก็ตกแน่ ก่อนสิลาไป กะเที่ยกะเที่ยเพิ่นประกาศเคอร์ฟิวบ่ให้ออกไปข้างนอก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะจ้ะเผื่อไว้เนาะก็สิมีคำแนะนำให้สำหรับคนที่ว่าสิกักตุนอิหยังไว้แหน่แบบประทังชีวิตเจ้าของไปได้นะคะ อย่างแรกสาวขอนแก่นก็ได้จดมาแล้วนะคะก็มีน้ำดื่มน้ำนี่สำคัญเลย น้ำอ่ามื้อหนึ่งเราต้องดื่มน้ำประมาณหนึ่งฮอดสองลิตรหรือว่า เจ็ดถึงแปด แก้วนะคะ มันสิสะคอย ถึงแม้ว่าเราสิบ่ได้เฮ็ดงานหนักคือบ่ได้ออกไปข้างนอกจั่งซี้แต่ว่าร่างกายเราก็ยังทำงานใช้พลังงานอยู่นะคะ อย่างน้อยก็ดื่มน้ำแบบปริมาณจะประมาณเจ็ดฮอดแปดแก้วเนาะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะสองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ่ว่าสิเป็นรสใดอั่นมาม่าเอ่อแต่ว่าที่สาวขอนแก่นใช้อยู่อั่นใช้กินอยู่ก็เป็นรสต้มรสต้มโคล้งนะคะอืมบะหมี่นี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่คือสิ่งที่สำคัญมากเลยนะเพราะว่ามันสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะทุกคนแล้วเราก็สามารถที่จะนำมาดัดแปลงเป็นเมนูอื่นๆได้นะคะเป็นเมนูที่แบบดูแล้วโอ้มีคุณค่าทางทางโภชนาการอาหารเนาะเอามาใส่เนื้อหมูเนื้อสับ ลูกชิ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ใส่ผักไปเยอะๆอ่าโอเค ต่อมาอย่างที่สามเป็นอาหารกระป๋อง ไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ปลากระป๋องอาหารกระป๋องที่สำเร็จรูปแล้วนะคะ น้ำผลไม้ที่สี่น้ำผลไม้กล่องนะคะสี่น้ำผลไม้กล่องไม่ว่าจะเป็นน้ำแอปเปิ้ลน้ำสับปะรด น้ำมะม่วงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าสาวขอนแก่นก็ซื้อตะเกียซื้อมาอยู่ตอนนี้บ่ซื้อมาแล้ว แต่ว่าสิใส่เป็นน้ำแบบนี้เอา นี่ แบบใส่ใส่ปั้นเอานะจ๊ะเป็นเฮเฮเป็นแบบมาซอยประหยัดขึ้นได้หลาย ดีก็ซื้อน้ำเป็นน้ำผลไม้กล่องแบบสำเร็จรูปเอามาเป็นจั่งซี้เลยนะคะ เป็นเอามาน้ำผลไม้น้ำรสผลไม้รวมเข้มข้นแล้วเราก็เอามาแบบใส่น้ำแข็งแล้วก็ปั้นเอาแซ่บคือกันจ้ะอ่าต่อมาเป็นช็อกโกอันที่อย่างที่ห้านะคะ เป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนี่มันเฮ็ดให้เราอารมณ์ดีนะคะ สดชื่นกับกระปรี้กระเปร่าเอาแบบแบบบางเที่ยเราอาจสิเครียดในแต่ละมื้อแบบเราคิดหลายช่วงที่เรากักตัวอยู่เราเครียดเราคิดหลาย มันสิส่งส่งผลให้สุขภาพเราไปนำนะคะ ถ้าสมมุติเราเครียดนานๆ มันไม่ดีต่อสุขภาพเรานะคะแต่ช็อกโกแลตนี่ก็ช่วยเป็นตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้ากินหลายก็บ่ดีเพราะว่ามันมีน้ำตาลหลายนะคะช็อกโกแลตอย่างที่หกนะคะ เป็นถั่วและผลไม้อบแห้งนะคะ นี่คือผลไม้อบแห้งก็สิเป็นอ่าเป็นกล้วยกล้วยแห้งที่สาวขอนแก่นก็ซื้อมาเป็นกล้วยแห้งเนาะเป็นนี่เป็นอันนี้ถั่วเอ้ยอันอ่าอิหยังเพิ่นเม็ดบักบัวหิมพานต์กล้วยอบแห้งขาไก่เนาะกุนเชียงก็เป็นอาหารนี้อาหารอ่าอาหารสำเร็จรูปเนาะ <coughs> อ่ามันจะมีในข้อต่อไปกุนเชียงอ่าต่อมาเป็นข้อที่เจ็ดเป็นน้ำผึ้งอืมที่แปดข้าวสาร <coughs> นี่คือข้าวสารสาวเก่งก็สิมีไว้เลยข้าวสารเป็นห่อน้อยอยู่คนเดียวเนาะบ่ได้กินหลายปานนั้นแม่นบ่ <laughs> ต่อมาเป็นน้ำพริกแห้งเออนี่เลยน้ำพริกแห้งเป็นปลาแดกบองก็ได้จ้ะเป็นปลาแดกบองก็ได้เนาะน้ำพริกอิหยังก็ได้มันมันมีขายอยู่ทั่วไปเนาะจ้ะเราก็หาซื้อเอาเนาะแต่ว่าปลาแดกบองของสาวขอนแก่นนี่คือว่ามันเก็บได้โดนเป็นปีเก็บไว้ในตู้เย็นนะจ๊ะกินยามใดก็ได้เนาะโอเค ต่อมาเป็น อ่า ขนมปังกรอบ เออ มันสิเก็บได้โดนเนาะ สิบ ข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ เป็นชีส อ่า ผู้ใดมักกินก็ลองเบิ่ง แต่ว่าชีสนี่เขาบอกว่ามันมี อ่า ประโยชน์อยู่เดะ มีประโยชน์อยู่เดะ แต่ว่าส่วนมากคนไทยเราบ่ค่อยจะได้กินกันเนาะ ต่อมาเป็น สิบ ข้อที่ สิบสอง เป็นกุ้งแห้ง ข้อที่ สิบสาม กุนเชียง เออ นี่ ปกติสาวขอนแก่นบ่กินดอก แต่ว่าซื้อมาเผื่อไว้ก็เที่ยอยากกิน ก็เที่ยแบบ เออ ลองกินเบิ่งนะ บ่ได้กินที่แรกเก่าๆเดิมๆนะจ๊ะ อ่า ต่อมา เป็นเผือก ข้อ สิบสี่ เป็นเผือกมันนะคะ สิบห้า ขนมขบเคี้ยว เออ เป็นขนมยัง อิหยังก็ได้เนาะค่ะ ข้อที่ สิบหก ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า ไข่ไก่จั่งซี้ล่ะ สิบเจ็ด หมูแผ่น หมูหยอง เออ สิบแปด กิมจิ กิมจิมันมีประโยชน์เด้ เขาบอกว่า เอ่อ ต้านอนุมูลอิสระใช่ไหม หรือว่าอะไรนี่แหละ กิมจินะคะ สิบเก้า ปลาเค็ม ปลาเค็มนี่เก็บไว้ได้โดนคักอีหลีจ้ะ ยี่สิบ วิตามิน วิตามินซีนะคะ เบิดแล้ว <coughs> เหลืออยู่หน่อยเดียว บอกมาล่ะ จักสิไปซื้อไสเนาะ ตอนนี้เขาบ่ขายแล้วแหม มันคือขายอยู่จั่งใดก็บ่ค่อยได้ บ่ค่อยอยากออกไปไสแล้ว บ่อยากออกไปไสเลยจ้ะ ถ้าบ่จำเป็น ก็เลยไปหาซื้อแต่แนวกินมานะคะ อ่า ยี่สิบเอ็ด วุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นของสาวขอนแก่นก็จะเป็น อ่า ของอิหยังก่อนเนาะ เดี๋ยว นั่นลืม ลืมยี่ห้อเพิ่นอีกแล้ว วุ้นเส้น เออ เป็นตากิเลนคู่จ้ะ เป็นตากิเลนคู่ วุ้นเส้น อันนี้เส้นเหนียวนุ่มดีนะคะ อ่า หรือว่าเส้นพาสต้าพะนะ ข้อที่ ยี่สิบสอง เป็นซีเรียลนะคะ เออ ซีเรียลมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ ยี่สิบสาม กาแฟสำเร็จรูปนะคะ เออ กาแฟสำเร็จรูปนะคะ นี่ มีทั้งสองแบบเลย มัก มักเขาของเขาช่อง เดี๋ยวลองเบิ่งแล้วติดใจค่ะ มันเฮ็ดให้เราบ่ง่วงอีหลี อันกาแฟนี่มัน มันสำ สำคัญตรงที่ว่ามันเฮ็ดให้เราแบบตื่นโตแบบร่างกาย อ่า กระปรี้กระเปร่ามีเรี่ยวมีแรงนะคะ แฮ่งเราแฮ่งบ่ได้เฮ็ดงานนี่เราแฮ่งต้องกิน เพราะว่าบางเที่ยเราตื่นขึ้นมาเราบ่มีความ ความคิดที่สิอยากสิตื่นไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่ว่าได้ลองกินกาแฟมันก็สิเฮ็ดให้เรามีพละกำลังขึ้นมานะคะ กระปรี้กระเปร่ามากๆจริงๆ <laughs> อ่า ยี่ ยี่สิบสี่ หมูยอ หมูยอสาวขอนแก่นก็มีจ้ะ นี่เนาะ อันนี้ก็เป็น อ่า เป็น อ่า อันที่ว่าสาวขอนแก่นไปหาอ่านมาแล้วก็เที่ยแบบมันเป็นประโยชน์ให้กับผู้ใดหลายๆคนที่ติดตามสาวขอนแก่นอยู่นะคะ เป็นตัว ตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็เทียบแบบว่าเออ คือคิดบ่ออกว่าเราสิซื้อหยังมาเฮ็ด มา มาไว้เนาะค่ะ โอเค มื้อนี้สาวขอนแก่นก็ลาไปแล้วนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ